สมมติค่าบริการนี้มัน 10,000 ใช่ไหมคะ มันจะโดนหักภาษีณที่จ่าย 3% เขาไม่ยอมไม่หักอะเขาจะรับเงินเต็ม 10,000 อะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ ปกติเราจะต้องกรอกตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ 10,000 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ 3% มันก็คือ 300 อันนี้คือหักณที่จ่าย แต่ถ้าเกิดออกแทนเราก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ ออกให้ตลอดไปข้อที่ 2 ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ก็จะไม่เอา ซึ่ง 300 ตรงนี้เราก็จะคำนวณใหม่โดยการเอา 10,000 คูณ 3 หาร 97 มันก็จะได้ 309.28 ดังนั้นเราก็จะกรอกตรงนี้ค่ะเป็น 309.28 เลย แล้วตรงนี้แทนที่จะกรอก 10,000 แล้วก็ติ๊กออกให้ตลอดไป เราก็จะกรอกเป็น 10309.28